สภาวะจิตของคุณในช่วงเวลานี้กล่าวได้ว่าตกอยู่ในสภาวะที่ไม่กล้าแสดงตน ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นและความรู้สึก ทั้งๆที่ตนก็มีความสนใจในเรื่องนั้นๆ จึงได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆ สังเกตการอยู่เงียบๆ แต่ก็มากไปด้วยความอยากรู้และอยากเห็น สาเหตุที่ทำให้คุณไม่กล้านั้น ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะคุณนั้นคิดว่า ตนเองไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร หรือไม่ได้โดดเด่นในสายตาใครๆ จึงขอมองและขอวิจารณ์การกระทำของคนอื่น อยู่ภายในใจเงียบๆ ทำแบบนี้ดีกว่า เพราะมันปลอดภัยกว่า ในขณะที่อีกใจหนึ่งก็ตัดพ้อว่า ทำไมหนอ โอกาสที่ดีที่สวยงามนั้น ไม่มาปรากฏต่อหน้าของตนบ้าง ในช่วงเวลานี้ภายในใจของคุณเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ทั้งจากบาดแผลใหม่และบาดแผลเก่าที่ยากจะลืมเลือน ความเจ็บปวดนั้นมันฝังแน่นอยู่ภายในใจ ทับถมและสะสม คอยตอกย้ำให้คุณต้องระลึกถึงอยู่เสมอ มันไม่เคยห่างหายออกไปจากใจของคุณเลยแถมในระยะนี้ความรู้สึกนั้นกลับเข้มข้นขึ้นด้วย ซึ่งตัวคุณเองก็ออกจะงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต จำไม่ได้เลยว่าเคยไปทำอะไรให้ใครนักหนา หรือเคยไปทำผิดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะอะไรและทำไม ชีวิตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ถึงได้เจอแต่เรื่องราวที่สร้างความเจ็บปวด ให้ใจต้องรู้สึกแย่ด้วยเรื่องเดิมๆ กับพฤติกรรมของคนเดิมๆ ไม่จบไม่สิ้นสักที จนส่งผลให้ในระยะนี้ คุณกลายเป็นคนที่ไม่กล้า กลายเป็นคนที่ขี้กลัว ขี้กังวล รวมถึงไม่มีความมั่นใจที่จะแสดงออกใดๆเลย อันที่จริงที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาในเรื่องใด ทั้งเรื่องที่เล็กไปจนถึงเรื่องที่ใหญ่ คนอย่างคุณก็รับได้และอดทนได้ดีมาตลอด เก็บความรู้สึกมาตลอด แม้ว่าจะโดนบังคับจิตใจในเรื่องที่ไม่พอใจ คุณก็ไม่ได้แสดงออกถึงอารมณ์ใดๆ คุณได้แต่เก็บมันเอาไว้ กดมันเอาไว้ เพียงเพราะไม่ต้องการมีปัญหากับใครทั้งสิ้น และในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิด คุณก็คิดว่าตนนั้นเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว ป้องกันทุกอย่างดีแล้ว แต่มันก็ยังมีเรื่องมีราว มีปัญหากับคนนั้นคนนี้จนได้ ซึ่งคุณก็ใช้ความอดทนอีกเช่นเคย พร้อมกับปลอบใจตนเองว่า อย่ายอมแพ้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป คุณเจอมาหมดแล้วทุกรูปแบบ และเจอมาเยอะพอสมควร จนความอดทนที่เคยมีเริ่มไม่มี กำลังใจที่มีก็เริ่มจะหมด เริ่มกลัวกับเรื่องที่ควรกล้า และเป็นกังวลในความสามารถของตัวเอง ในเวลานี้คุณจึงอยากจะร้องขอ ต้องการเพียงเท่านี้ ขอเพียงแค่พื้นที่ให้คนอย่างคุณได้พักหายใจบ้าง และได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับใครเขาบ้าง อยากถูกจับตามอง อยากได้รับคำชมบ้าง ทำไมมันถึงได้ยากจัง เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวกับคุณให้รับรู้ว่า มนุษย์มีชะตากรรมที่แตกต่างกันไป ต่างล้วนเป็นไปตามที่แต่ละคนนั้นได้สร้างมา การที่คุณมัวแต่เอาตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนั้น นั่นเท่ากับคุณกำลังให้ค่าตนเองลดลง อันที่จริงบนเส้นทางเดินของแต่ละคน บางคนอาจราบรื่นเรียบง่าย ในขณะที่บางคนอาจขรุขระเต็มไปด้วยขวากหนาม และในระหว่างทาง บางคนอาจมีเพื่อนคอยให้การสนับสนุน ในขณะที่หลายๆคนอาจไร้เพื่อนคอยเคียงข้าง หรือมีเพื่อนก็เหมือนไม่มี แถมยังมีคนคอยวิพากษ์วิจารณ์จ้องเล่นงานอีก ซึ่งทางเดินของใครจะราบรื่น หรือขรุขระอย่างไรนั้น ต่างก็ล้วนเป็นไปตามแรงบุญแรงกรรมที่ต่างได้สร้างสะสมกันมา มากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไป หลายๆคนกว่าที่เขาจะมาถึงจุดที่เป็นอยู่ เขาอาจต้องก่อร่างสร้างตัว หรือสะสมบุญกุศลมามากมายนับไม่ถ้วน ดังนั้นอย่าได้ตัดสิน เพียงเพราะสิ่งที่ตาเห็น แล้วจับเอามาเป็นประเด็นเปรียบเทียบกับชะตาของตน ให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจในชะตาวาสนาของตนนั้น มันมีแต่จะทำให้ใจของคุณ ต้องตกอยู่ในความเศร้าหมอง และจะก่อให้เกิดความอิจฉา ความหมั่นไส้ต่อความสำเร็จของผู้อื่นได้ง่าย โดยที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด และมันจะเป็นการยาก ยากต่อการแสดงความยินดีต่อผู้อื่น และยากที่จะปล่อยวางใจ เมื่อใจของคุณชินกับความคิดและความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง คุณก็จะมองว่า ความคิดและความรู้สึกเชิงลบที่มีต่อบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นของธรรมดา และจะไม่รู้สึกผิดอะไร นานวันเข้า ความคิดและความรู้สึกของคุณก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ เป็นไปอย่างนี้ จนกลายเป็นนิสัย จนกลายเป็นธรรมชาติของคุณ ที่เมื่อเห็นใครทำอะไรขัดตาขัดใจ ก็จะเกิดอาการไม่พอใจได้ง่าย และเกิดความขุ่นเคืองต่อพฤติกรรมของคนคนนั้น แถมไม่รู้ตัวว่าตนนั้นได้แต่คอยจ้องจับผิดเขา คอยสังเกตพฤติกรรมของเขา แล้วแอบว่าแอบด่าในใจแบบไม่เกรงกลัว เพราะอ้างว่าไม่มีใครได้ยิน ที่จริงแล้วนิสัยเดิมตามธรรมชาติของคุณ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี และเป็นคนที่มีความอดทนเป็นเลิศ แต่เพราะในระยะนี้โดนอกุศลกรรมเล่นงาน ทำให้ขาดความเฉลียว จึงไม่ได้นำความอดทนมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในด้านที่ควร ซึ่งไพ่พระพิฆเนศใบนี้ต้องการจะมาย้ำเตือนให้คุณเกิดสติ และมาให้กำลังใจแก่คุณ เมื่อท่านเห็นว่าคุณทำดี ท่านก็อยากจะกล่าวชื่นชมในความคิดและการกระทำของคุณ แต่เมื่อท่านเห็นว่าคุณทำไม่ดี และปล่อยให้ใจตัวเองต้องหม่นหมอง คิดแต่ด้านอกุศล ท่านก็แค่อยากจะตักเตือนเพื่อนำคุณกลับเข้าเส้นทางของภารกิจเดิม โดยที่ผ่านมานั้น แรงกรรมทั้งหลายได้ส่งผล ให้คุณต้องเจอกับหลายๆเรื่องราว ที่ทำให้ไม่พอใจและทำร้ายความรู้สึก ส่วนแรงบุญหรือผลของกุศลนั้น ก็กำลังจะส่งผลให้คุณ ได้เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณเช่นกัน ซึ่งเป็นการเติบโต จากการเรียนรู้ จากการเข้าใจ จากการยอมรับในผลของบาปที่ได้เจอมานั่นเอง ฉะนั้น บัดนี้ถึงเวลาของคุณแล้ว ที่คุณจะต้องปล่อยวางและคลายใจจากการยึดติด จากการยึดถือในเรื่องราวที่สร้างความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน จงพาใจกลับเข้าหาความสงบ อย่าได้ลืมเลือนภารกิจที่แท้จริงของตน คือเป้าหมายทางจิตวิญญาณที่คุณต้องเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม และจงนำความอดทนชั้นเลิศของคุณนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเหมาะสมและมากค่า จงใช้ความอดทนนั้นมาทนต่ออารมณ์ด้านลบที่มีอยู่ภายในใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมโนกรรมหรือกรรมทางใจที่เกิดจากการคิด ใช้ความอดทนนั้นควบคู่ไปกับการไตร่ตรองและพิจารณาไปในทางธรรม ไปในทางกุศล หรือจะใช้ไปในวิธีการใด ตามแต่ที่คุณถนัด จากคำสอนที่คุณศรัทธา พร้อมกับฝึกคิด ฝึกมองทุกสิ่ง มองทุกคน ด้วยใจที่เป็นกลางมากขึ้น ทำความเข้าใจกับชีวิตให้มาก และปล่อยวางเรื่องบางเรื่องที่ไม่จำเป็น รวมถึงคำพูดใครบางคนที่ยากแก่การควบคุม เพราะมันอยู่นอกเหนืออำนาจของเรา จงปล่อยแล้ววางมันลงไป เรื่องเล็กๆน้อยๆจงละทิ้งไป คิดและทำเพื่อตนเอง ทำเพื่อจิตวิญญาณของตนบ้าง แล้วคุณจะกลับมาเป็นคุณคนเดิมที่สดใส ที่มีทั้งความฉลาดและมีทั้งความเฉลียว มีความกล้ามั่นใจที่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคตรงหน้ามากมายเท่าไหร่ คุณก็ไม่เกรงกลัว ในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีเมษ จงมุ่งเน้นไปที่การเยียวยาจิตใจของตน เพื่อปลดปล่อยสติปัญญาที่ชาญฉลาด และพึงเฝ้าระวังการเก็บกดอดกลั้นทางอารมณ์ ที่อาจก่อให้เกิดการแสดงออกที่ก้าวร้าว